พิธีรำลึกครบรอบ สาม ปีแห่งความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาได้ถูกจัดขึ้นนะคะในพื้นที่พิพิธภัณฑ์ฮันเซงอีโคโกลบอลใกล้กับปราสาทพระวิหารเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาการยุยุที่อาจจะสร้างความขัดแย้งกับประเทศไทยได้ โดยนายจุกเฟือนรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชาก็กล่าวว่าการขอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารให้เป็นมรดกโลกมีจุดประสงค์เพื่อให้เกิดสันติภาพไม่ใช่ความขัดแย้งหรือว่าสร้างความไม่พอใจกับประเทศเพื่อนบ้านสำหรับการจัดพิธีครั้งนี้นะคะต้องสร้างความตระหนักให้กับประชาชนรอบพื้นที่ปราสาทอย่างกัมพูชาไทยและลาวให้ทุกฝ่ายได้สร้างประโยชน์ร่วมกันในพื้นที่โดยในพิธีผู้ร่วมงานก็ต่างจุดเทียนชมการตีกลองตามประเพณีแล้วก็ปิดท้ายงานกันด้วยการปล่อยลูกโป่งค่ะขณะที่ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่ก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าพวกเขามีความสุขที่ได้มางานครบรอบ สาม ปีนี้ด้วยซึ่งอย่างไรก็ตามพิธีดังกล่าวได้ถูกจัดขึ้นท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาต่อกรณีพื้นที่พิพาทรอบปราสาทเขาพระวิหาร สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร ซึ่งก็ทำให้เกิดการปะทะตามชายแดนไทยกัมพูชาหลายครั้งด้วยกันนะคะทั้งนี้เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กัมพูชาก็ได้ยื่นคำขอต่อองค์การยูเนสโกเพื่อขึ้นทะเบียนปราสาทเขาพระวิหารให้เป็นมรดกโลก แต่ก็ถูกฝ่ายไทยคัดค้าน ซึ่งก็ทำให้กัมพูชาไม่สามารถขึ้นทะเบียนมรดกโลกได้สำเร็จค่ะ